พิบูลมังสาหารเป็นอำเภอที่มีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจสูง เป็นศูนย์กลางระหว่างอำเภอต่างๆภายในจังหวัดอุบลราชธานี มีสะพานข้ามแม่น้ำมูลเป็นเส้นทางเชื่อมต่อกับอำเภอทางทิศเหนือ จึงเป็นจุดเชื่อมต่อการคมนาคม ศูนย์รวมธุรกิจ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และประตูสู่อินโดจีน การเป็นศูนย์กลางของอำเภอรอบข้างทำให้มีปริมาณจราจรจำนวนมาก จึงจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมด้านโครงข่ายเพื่อรองรับการสัญจรในอนาคต กรมทางหลวงโดยสำนักสำรวจและออกแบบจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาให้ดำเนินโครงการการสำรวจและออกแบบทางหลวงสี่ช่องจราจร ทางเลี่ยงเมืองพิบูลมังสาหาร เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในเขตเมืองพิบูลมังสาหาร เพื่อผู้ใช้ทางสัญจรได้อย่างคล่องตัว ลดอุบัติเหตุและความแออัดจากการเดินทาง ด้วยทางเลี่ยงเมืองที่ตอบสนองความต้องการของประชาชน พื้นที่ศึกษาโครงการครอบคลุมระยะ ห้าร้อย เมตรจากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการ ตั้งอยู่ในตำบลพิบูล โพไซ กุดชมพู โพสี และสายมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับแนวเส้นทางโครงการได้มีการพิจารณาคัดเลือกแนวเส้นทางจำนวน สี่ แนวทางเลือก โดยแนวทางเลือกทั้งหมดมีจุดเริ่มต้นบนทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด บริเวณกิโลเมตรที่ สามสิบเจ็ดบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ และจุดสิ้นสุดบนทางหลวงหมายเลข สอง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  บริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ดบวกหกสามศูนย์ ในการพิจารณาแนวเส้นทางโครงการจะกำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกประกอบด้วย สาม ปัจจัย ได้แก่ หนึ่ง ด้านวิศวกรรมและจราจร สอง ด้านเศรษฐกิจและการลงทุน และ สาม ด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้ทำการพิจารณาและคัดเลือกแนวเส้นทางจำนวน สี่ ทางเลือก ประกอบด้วย แนวเส้นทางเลือกที่ หนึ่ง จากจุดเริ่มต้นลงไปทางทิศใต้ จากนั้นไปทางทิศตะวันออก ตัดกับทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด แนวเส้นทางมุ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ข้ามแม่น้ำมูล และมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ บรรจบกับทางหลวงหมายเลข สอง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  ระยะทาง สิบสองจุดห้าแปด กิโลเมตร แนวเส้นทางเลือกที่สอง จากจุดเริ่มต้นลงไปทางทิศใต้มากกว่าแนวเส้นทางเลือกที่หนึ่ง จากนั้นไปทางทิศตะวันออก ตัดกับทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด ซ้อนทับกับแนวเส้นทางเลือกที่หนึ่ง จนถึงจุดสิ้นสุด ระยะทาง สิบสามจุดสามสอง กิโลเมตร แนวเส้นทางเลือกที่สาม จากจุดเริ่มต้นลงไปทางทิศใต้ เช่นเดียวกับแนวเส้นทางเลือกที่สอง แล้วจึงเลี้ยวไปทางทิศตะวันออก เมื่อใกล้แหล่งโบราณสถานในระยะ หนึ่ง กิโลเมตร ตีเป็นแนวโค้งกว้าง จากนั้นแนวเส้นทางจะทับกับแนวเส้นทางเลือกที่หนึ่งและสอง จนถึงจุดสิ้นสุดระยะทาง สิบสามจุดสามสี่ กิโลเมตร แนวเส้นทางเลือกที่สี่ จากจุดเริ่มต้นลงไปทางทิศใต้มากกว่าแนวเส้นทางอื่นๆ จากนั้นไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ อ้อมหลบโบราณสถานไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นแนวเส้นทางจะทับกับแนวเส้นทางเลือกที่ หนึ่งถึงสาม จนถึงจุดสิ้นสุด ระยะทาง สิบห้าจุดสองเก้า กิโลเมตร พบว่าแนวเส้นทางเลือกที่สาม เป็นแนวเส้นทางที่เหมาะสมที่สุด โดยได้พิจารณาออกแบบถนนโครงการตามลักษณะทางกายภาพ โดยเป็นถนนขนาดสี่ช่องจราจร ความกว้างช่องจราจรละ สามจุดห้าศูนย์ เมตร ไหล่ทางด้านในกว้าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร ไหล่ทางด้านนอกกว้าง สองจุดห้าศูนย์ เมตร และมีเกาะกลางแบบกดเป็นร่อง กว้าง สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ เมตร ในเขตทาง หกสิบ เมตร นอกจากนี้ได้มีการพิจารณาคัดเลือกรูปแบบจุดตัดทางแยกจำนวน สาม แห่ง ประกอบด้วย หนึ่ง จุดตัดทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด จุดเริ่มต้นโครงการ พบว่ารูปแบบทางเลือกที่สาม เป็นรูปแบบที่มีความเหมาะสมมากที่สุด สอง จุดตัดทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด ด้านทิศใต้ พบว่ารูปแบบทางเลือกที่สอง เป็นรูปแบบที่มีความเหมาะสมมากที่สุด สาม จุดตัดทางหลวงหมายเลข สอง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  จุดสิ้นสุดโครงการ พบว่ารูปแบบทางเลือกที่หนึ่ง เป็นรูปแบบที่มีความเหมาะสมมากที่สุด นอกจากนี้ที่ปรึกษาได้เสนอรูปแบบสะพานข้ามแม่น้ำมูล เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กอัดแรงรูปกล่องแบบหล่อในที่ ความยาวประมาณ หกร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร ขนาดสี่ช่องจราจร กว้างช่องละ สามจุดห้าศูนย์ เมตร ไหล่ทางกว้าง สองจุดห้าศูนย์ เมตร และมีทางเท้าทั้งสองฝั่งของสะพาน ในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมของโครงการ ได้มีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น หรือ ไอ อี อี ของแนวเส้นทางเลือกทั้ง สี่ แนวเส้นทาง ครอบคลุมทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทั้ง สี่ ด้าน จำนวน สามสิบเจ็ด ปัจจัย สำหรับผลการศึกษาปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม ที่จะนำไปศึกษาต่อในขั้นรายละเอียด หรือ อี ไอ เอ พบว่ามีจำนวน ยี่สิบสี่ ปัจจัย ที่มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ ประกอบด้วย ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ จำนวน หก ปัจจัย ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพ จำนวน สาม ปัจจัย คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ จำนวน ห้า ปัจจัย คุณค่าต่อคุณภาพชีวิต จำนวน สิบ ปัจจัย นอกจากนี้ กรมทางหลวงได้ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน ตลอดระยะเวลาของการศึกษาโครงการ ได้จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง พร้อมไปกับการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การพัฒนาโครงการมีความสมบูรณ์ และเกิดประโยชน์สูงสุด โดยกรมทางหลวงมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อให้โครงการนี้มีประโยชน์ต่อท้องถิ่น การพัฒนาโครงข่ายพื้นฐานด้านคมนาคม ที่พร้อมรองรับปริมาณการจราจรและการขนส่ง รวมทั้งส่งเสริมการขยายตัวทางเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว และโลจิสติกส์ กระจายความเจริญจากศูนย์กลางสู่ภูมิภาค สร้างเศรษฐกิจและความอยู่ดีกินดีให้แก่ประชาชนในพื้นที่